ล่วงหน้ามาก่อนนะครับ อายะกำลังไปรับพี่บินที่สนามบินแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่บินจะนำทีมเขาไปด้านในนะครับ ก็ ต้องบอกว่าพี่บินจะขอเป็นตัวแทนคนไทยนะครับ พี่บินจะขอเป็นพี่บินจะเข้าไปอ่ะก็ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนด้วย เป็นกำลังใจให้กับทุกคนผู้ประสบภัยนะครับ วันพุธที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ นำโดยพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับแล้วก็ พี่เอกนครสามแปดนะครับ ได้นำ ทีมกู้ภัยชุดเล็กนะครับ มีเรือกู้ภัยมีรถบรรทุกสิ่งของ นะครับ บรรทุกหัวใจคนไทยบรรทุกสิ่งของ มาที่ ตำบลกุดเป่งนะอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับที่นี่ก็ มีประชาชนที่ถูก น้ำท่วมบ้านนะครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมาแต่ว่าเรื่องจาก พวกเราเนี่ยติดภารกิจในงานเทกระจาดนะครับแล้วก็งานบุญประจำปี วันรำลึกถึง ผู้ก่อตั้งมูลนิธิร่วมกตัญญูของทุกปีนะครับก็เลยส่งพี่น้องกู้ภัย ทั้งร่วมกตัญญู ในพื้นที่ ภาคเหนือแล้วก็ แล้วก็พี่น้องกู้ภัยที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยช่วยเหลือประชาชนเบื้องต้นหลังเสร็จภารกิจนะครับเราก็เดินทางกันออกมาทันทีเลยนะครับ
หัวเราะเลย
พี่พี่เดี่ยวไม่มาบอกพี่
พี่เดี่ยวยังไม่เห็นเลยเนี่ยไม่ได้ติดต่อพี่เดี่ยวเลย
พี่เดี่ยวเข้า เข้าเวรบอก
เออยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
แกบอกว่าเข้าเวร
เขาเวร
ใช่ มา
เห็นอะไรเขาไม่เวลา
มาหา มาหาถึงพื้นที่ก็ไม่มาหากันเลยเนาะ
เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรารอโหลดสิ่งของ ใส่เรือนะครับเราจะ นำเข้าไปให้กับผู้ประสบภัยที่ ติดอยู่ ในบ้านนะครับ แต่ข่าวดีก็คือ น้ำมันลดลงแล้วนะครับ น้ำลดลงแล้วก็ น่าจะอีก อีกสักสองวันนะน้ำคงจะลดหมดนะครับ อีกสักสองวัน ใช่ครับน้ำค่อยๆลดลง หนึ่งชั่วโมงก็ลดลงไปเป็นเมตรเลยนะครับ หนึ่งชั่วโมงก็ลดลงไปเป็นเมตรเลย น้ำก็ไหลไปลงโขงแล้วตรงจุดนี้นะครับ พ่อน้องมาถึงสนามบินแล้วครับ ทีมกำลังไปรับนะครับทีมกำลังไปรับ ที่สนามบินครับ
เอาเอาเอาเรือมา
อ่ะ มา เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับทีมนี้ครับ
มามาหลังมา ถอยลงมาเลยครับถอยรถลงมาเลย
มาครับผมต้นก็มาครับ ต้นก็มาต้นอยู่นู่น ต้นอยู่นู่น นู่นไงนะต้น นั่นไงนะต้นเห็นนะต้นยัง นั่นไง ต้นอยู่นี่
เลยนาด้วง ขณะนี้ เส้นทางได้ถูกตัดขาดแล้ว เนื่องจากระดับน้ำสูงรถเล็กรถใหญ่ไม่สามารถผ่านไปได้ ขอให้ท่านได้เลือกใช้เส้นทางนี้ โดยให้ใช้
โอเค
เส้นถนนเจริญรัตน์
อีกสักครู่เดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ก่อนด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ด้วยผมจะได้ลงข้างล่างไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ ส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยเนาะ วันนี้เราก็ทำหน้าที่เป็นตัวแทนคนไทยอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ อยากให้ทุกคน ส่ง ใจมาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ โอเคไหมครับใครส่งใจมาบอกว่าส่งใจมาอยู่กับ พี่ยอดและทีม อาร์ เค ยู ยังไม่ได้นอนตอนนี้รู้สึกว่าเบลอที่สุดเพราะว่า ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ คือเมื่อวานเนี่ยผมทำงานแปดโมงเช้าจนถึงค่ำปกติผมดูแลแปดดูผัดกลางดูแลผัดกลางวันก็คือแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มขอบคุณเหนือใจส้มนะครับ ปกติงานของผมเนี่ยผมจะดูแลพื้นที่ในเขตนครบาลในเวรของร่วมกตัญญูนะครับก็คือแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มหน้าที่ที่รับผิดชอบหลักอยู่เมื่อวานนี้ก็ทำงานแปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม แล้วก็ได้รับคำสั่งว่าให้เตรียมตัวออกเดินทางผมก็รีบกลับบ้านตอนสามทุ่มกว่าๆได้ กลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านไปเก็บเสื้อผ้า เก็บกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วก็ออกเดินทางมาเลย นะครับสารภาพอย่างหนึ่งก็คือน้ำไม่ได้อาบเมื่อคืน <laughs> แล้วก็ยังไม่ได้นอนนะครับ น้ำไม่ได้อาบแล้วก็ยังไม่ได้นอน แล้วก็ขับรถมาถึงที่นี่เรียบร้อยปลอดภัยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันตอนพี่บินมานะครับพี่บินไปมาถึงสนามบินแล้ว ตอนนี้ทีมกำลังไปรับอยู่นะครับ
สามแยก บ้านสะพานนิมิตร แล้วเลี้ยวเข้าขวา
เน่าแล้วมั้ง
ซอยสี่หรือซอยหกก็ได้
<laughs> ทุกคนยังไม่มีใครได้อาบน้ำนะครับยังไม่ได้นอนด้วย ทุกคนยังไม่มีใครได้อาบน้ำแล้วก็ยังไม่ได้นอน
ผ่านไปจังหวัดอุดร
อ่ะ เดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะผมขอไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะ ไปเปลี่ยน ชุดลุยน้ำด้วยนะครับ
โดย ใช้เส้นทาง
พี่ท็อปมาถึงสนามบินแล้วครับ
เลี้ยวขวา ไปถึงสามแยกเลยนาด้วง เลี้ยวขวา
อืมขอบคุณครับขนมเค้กใช่ไหมเมื่อกี้ ขนมเค้กใช่ไหม โอ้ยขนมเค้กขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ โหงำงำงำเลยอย่างนี้ เขาเรียกว่าฉลอง ฉลองเลื่อน เลื่อนระดับเหรอ ฉลองเลื่อนระดับ ขอบคุณนะครับ
ขอให้ท่านได้เลี่ยงใช้เส้นทาง โดยเปลี่ยนให้เป็น